สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เปิดมากับเบิ่งแน่พี่น้องนี่ กุ้งสดๆจากหนอง ต้องขอบคุณแม่ตาเพิ่นเอามาฝากพี่น้องนี่ กุ้งงามๆเลย กับกุ้งแล้วก็ซิว เฮาก็สิมาก้อยใส่มะกอกเนาะ มีปลาพร้อม ปลาดุก ปลาเข็ง แล้วก็ปลาตะเพียน ตอนแรกว่าสิเลือกก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เลือกมาบ่เห็นนั่น บ่มีหมากพริกขั่ว สิขั่วหมากพริกก่อนเนาะ พริกขั่วก็ยังบ่ได้ปิดขวัญ โอ้ ปิดขวัญก่อนพี่น้อง สิขั่วเอาบ่หลายก่อนเนาะ มันนั่น พาวเลย พาวพังเลย เอาพอได้กินก่อน ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเข้ามา เข้ามาบ่ได้ พ่อจับหมากพริกนี่ พ่อสิขั่วหมากพริก
มา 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 มา
ไปหาแม่ หาแม่ นะ พ่อจับบ่ได้ พ่อจับหมากพริกแล้ว พ่อจับหมากพริก
มา มันสิมัก มันสิมัก มา มาลูก
ขั่วเอาหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พริกขั่วหมด จ้ำก้อยกุ้งบ่ได้
เข้ามาลูก เข้ามา มันสิสมัครนะ มันสิสมัครพริก พอแล้วพอแล้ว พอแล้วก็ออกมานอกที่มันเกาะสมัคร
ว้าจนเป็นไฟ
นอนเทิงเด้อ
โอเค เดี๋ยวปรุงก่อน ไข่ยังหลาย ลวก โอ้ยตัว หมักพริกเก่า ลวกอันไหน หมักบวบ หมักข้าวโพดน้อยก่อนต้มข้าวโพดน้อย
แจ้ห้องได้เลย
อยู่ในถุงก่อนนะ
มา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 เลยลูก
หมักบวบหมัก ข้าวโพดน้อย ต้มกินกับก้อยกุ้ง
มันจะเข้าได้มันจะเข้า
น้ำลายขวด เอาอีกก่อน
ว่างนุ่งแล้ว
โอ้ย
งงงงงงง อย่ามาใกล้ ออกไปพู จะนักกระตาประตู
มาพี่ยังวะ มันเหม็นมาพริกนะ
ตำพริก
มากระโพดแล้วก็จะใช้พักอะไรก่อน ก็พัก10,000บอก
เลือกกุ้งก่อนพี่น้องมานี่ เลือกกุ้งใส่อัน สีก้อยเนาะ แต่เพิ่นเลือกมานี่แหละ
พอดีแหละ พอดีงาน ตอนแรกว่าคอยปลูก ปลูก หันว่าปลูกเนี่ย มันเล่นปลูก
มันเป็นตอนไหน เข้าห้อง มาหน่อยไปเข้าห้องไป ยุ่งยุ่ง มามาเอาจุๆเข้าห้อง
ตามซะเด้อตามซะ
เจ้าก่อเองปะก่อเองรถ
ไผสิซิม
ให้ป้าจะซิมฮะ ป้าจะจิถึงมือซ้ายไปไปเข้าห้องลงไป
มันปลูกไม่ใหญ่
บ่จุ่มไหนไป เข้าห้องเข้าห้อง
ปล่อย
คือบ่ปิ้งปลานะเฮ้ย
บ่ได้มันต้องบอกทางเป็น
ต้นมะฮุ่งกระซุ่งขนาดที่ใด
จะสะข่ายนะมาออกมันไหวบ่ให้มันออก
เชียใจ
ทางเป็นอะไรออกมันบนเป็นทางมันไหว
อ่ะแม่ก็เลยขนมคำนะพี่
ใส่ ฮอร์โมนใส่กำลังงามที่แต่เมื่อนั้นแล้วแต่ว่าเป็นรูเขา ขากับ ทุกรุ่นที่
เลือกเอาแต่กุ้งพี่น้องเอ้ย ปลาซิวบ่เอาใส่เนาะ กันปนกับปนนำละโตสองโต
ได้งาม
กินบ่ไหวแล้วเอา200กว่าต้น
สีนะ ไปปลูกไว้
เอาไม่เดินเพื่อน เออ มาขายตู้ ยามนี้เขาเอา
สาวไป
อย่าง
เอามาหาไปขาย
แม่ แต่มันบ่แก่เน่าคนน่ะแก่เน่าก็บ่ทัน
เนาะเป็นนะ เก็บทีเดียวกับเบิร์ดเลย
ตัดแล้วก็แล้วบ่เป็นคือบ่แซ่บตู้ เอาผู้เดียวแล้วก็แล้วเบิดเอาผู้เดียวแล้วก็แล้วเบิด
เดียว
งง
งัวกับเป็นหลุมเต็มอยู่ว่าสิตอนแรกว่าสิบ่ใส่ไฟ ไปปลูกมันไว้เดี๋ยวนี้กูจะไปจะก่อนมันตาย เป็นสิบ ลูกปืนปึ้ง
คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สิให้ป้ามาก้อยบ่กล้าซีมดิบ บ่กล้ากินดิบก็เลยบ่ ก้อยเนาะ คันแม่นก้อยก็ก้อยเป็นอยู่แต่บ่กล้ากินดิบก็เลยสิให้ป้ามาก้อย ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องสบายดี